หากพร้อมแล้วผู้ชมพร้อม เครื่องเสียงพร้อมไหมคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดพิเศษจากสำนักงานสกรประจำจังหวัดสุรินทร์ดังๆค่ะ
กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และในขณะนี้ท่านกำลังรับชมคณะหมอลำมุนอุยปุยรุ่งเรืองศิลป์ โดยนายห้างธีรพงษ์รุ่งเรืองศิลป์ หัวหน้าแดนเซอร์ สิริพรรุ่งเรืองศิลป์ พวกเราเดินทางมาไกล ทีมงานมากกว่า 500 ชีวิต น้ำหนักมากกว่า 5,000 กิโล พร้อมที่จะให้ความสนุกแก่ทุกท่านแล้ว เมื่อพร้อมแล้วเรียนเชิญทุกท่าน พบและสัมผัสการแสดงด้านหน้าเวทีได้ณบัดนี้
พี่ต๊อกเชิญนะคะ
สวัสดีจ้านายจ๋า
มาจากอินเตอร์เดียยังบ่ทันอินเดียจังได้มาน้องคาย
เอามุงไม่จากไหนจ้า
มาจากอินเตอร์เดีย
โอสลามาเล เอาเรเข้ามาเอาเรเข้ามา
มุงมาจากไหนจ้า
เอาเรเข้ามาระมาเสืออามู บูชาราคาไม่แพง
ยอด
ของดีและมีคุณภาพเอาเจรจนมาจากฟ้ามาซื้ออามูชานา
มุงไปจากไหนจ้ามีมุงน้อยมุงใหญ่จ้า
มุงเจรามิกมาลายสี และมีแต่มุงน้อยมุงใหญ่ ข้างละสามคนก็ได้ข้างละสี่คนก็ได้ รับรองว่าที่นอนที่ใช้นอนหลับสบายและไม่มียุง เอาเชิญเชิญครับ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 คุณลุงถ้าใครยังไม่มีมุงระวังที่นอนตากยุงมาซื้อเอามุงชานา โอ้สลามาเล มาซื้อเอา เอาเชิญเชิญมาเชิญ เข้ามา มาซื้อ เอาพี่ของพี่ราคามาซื้อ
เอามุงไหมจ๊ะ มีทั้งมุ้งน้อยมุ้งใหญ่ นอนสามคนก็ได้ นอนสี่คนก็ได้
นอนสี่คนก็ดี
โอ้จะลมีกองมาสิ ไม่มีละมุงนอมุงยา ถ้านอนสามคนก็ได้ ถ้านอนสี่คนก็ได้ รับรองต้องถูกใจ นอนหลับสบายไม่มี เอาเชิญเชิญครับ เชิญครับ เชิญครับคุณป้าคุณลุง ถ้าใครยังไม่มีมุ้ง ระวังนอนใต้มุ้ง วันนี้เรามุ้งเชียงใหม่ โอ้สลามอะลัย
ที่นอนสี่คน
โอ้ มีนายซื้อตุ้มรถมา
ที่ไหนมีขายบอกด้วย
ใจสบายนะยายนะ
ขอเสียงปรบมือดังๆ ด้วยค่ะ
หน้าจอนะครับ พี่ออบอกว่าไม่มีเงินสดโอนได้นะคะ
เอาเข้าแถวให้สวยงามครับ เข้าแถวให้สวยงามนะฮะ
โอเค เดี๋ยวพวกเราขอบคุณพร้อมกันนะครับ พร้อม สาม สี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ใหม่พัชรีฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้ นอกจากจะมีเกษียณด้วยนะครับ ขอบคุณท่านด้วยนะครับ
โอเค พวกเราขอบคุณพร้อมกันครับผม สาม สี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ครับ ท่านพ่อจังหวัดยังเอาด้วย
มีพิเศษ
มีพิเศษอีกครับ โอ้
ไปรับหน่อย ไปรับหน่อย
ชุดพิเศษต้องมีรางวัลพิเศษพิเศษ โอ้ ขอบคุณจังเลยนะวันนี้
พิเศษกับ 41 ปีจะธรรมดาได้ยังไง
สงสารแอวพ่อจังหวัดเด้อ
หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณ
โอ้โห นี่ครับ
ขอบคุณครับ
หัวหน้าวิชาการ